แล้วก็คัดแต่แค่เดียวมือเดียว
เอา อันนี้เขาทดสอบทดลอง
เขาหกแล้วเขาก็ซ่าเขาก็ใบแล้ว
เอามาวันนี้
อ่ะ
ก่อนเท่าไหร่ล่ะ
อืม
วิดีโอเด้อ
โอ้เหลวเละๆเลย
โอ้บ่ได้เว้ยต้องแขนเดียว ได้ล่ะกล้องมัน
กระดาษ
อยู่อยู่ในครัว
อืม
อัดวิดีโอนะคะ
อืม
กำลัง ว่า
ตอนนี้กำลังขัดค่ะ
ตั้งเวลาไว้แน่
ลูกค้าเรานี่ตื่นเต้นมากเลยว่าจะออกมาเป็นสีไหน ลูกค้าลุ้น คนขัดก็ลุ้น คนขัดนี่ แม่ขัดอย่างขมักเขม้น
เราคัดเองเขาคือกัน
เห็นคือเขาลงอัน คัดคือลงขายสบู่นี่
มันมีเม็ด เม็ดสะ
นี่แหละค่ะ ขัดรอบขัดใน
จิบกาแฟ
หอมกาแฟมากเลย
นี่ก็อยากคือกัน
ลิ ลิลลี่ก็อยากขัดลิลลี่มาแล้ว ขัดขัดขัดแม่ขัดขัดแน่แน่ อ่าพรีเซนเตอร์ลิลลี่
ขัดเบาๆก็ได้ไม่ต้องขัดแรงเขาสิว่าอีกท่านน่ะ
เอ
คัดจนเนื้อสั่นเดือดๆอยู่
อ ขัดออกมาแล้วผิวจะสวยนุ่ม หอมกาแฟ
ยาก็จะคัดบ่
โอ้เม็ดนี่เม็ดเม็ดเม็ดคัดเนี่ยมันมันละลายเลยนี่
ยาก็จะคัด ยาเศร้าเป็นวัด
หอมไหมลูกค้าหอมไหม
อืมหอม
ยา
<laughs> ลูกค้าบอกหอมค่ะหอม หอมเหมือนกาแฟเลย กินชวน กินชวนดื่มกาแฟ อาขัดค่ะ มีแต่คนอยากลองนะคะ
ลองเลยทางนี้ลองเองคัดเองเลยนี่
อ่ะทางนี้ก็ลองค่ะโอ้โห
คัดเองเลยค่ะ
ลูกค้าการันตีแน่ๆเลยว่าสวย
สวย การันตี
คนถ่ายเนี่ยก็ขายแล้วนะคะผิวนุ่มมากเลย เห็นถึงความแตกต่าง เห็นถึงความแตกต่างมีเพลงประกอบฉากด้วยนะคะ <laughs> แล้วมีกองเชียร์ด้วยค่ะ กองเชียร์กำลัง สารงานค่ะประสานงานนะคะ <laughs> ประสานงาน ขัดขัดขัด
ประสานหน้าซะ
<laughs> โอ้โหลูกค้า
ลูกค้าทำเองเลยค่ะ
เออขัดยังเมามันเพราะมีดนตรีประกอบ
มีเวลาหลายๆเนาะ
มา
นั่งคัด
มาแล้วค่ะ
บ่ต้องไปไส
เอาละสิเราไม่ได้จับเวลานะคะ <laughs> เราลืมจับเวลาค่ะ
ว้ายบ่ได้จับเวลา ปวดแขนละ
คัดเวลานี้ไหววันนี้อันจะข้าวแม่นบ่ล่ะ มันจะพ้องคัดเองมา
มันจริงเลยเขาผัก
อืม
ยิ่งขัดนานยิ่งสวยค่ะอ๋อนี่ไงเวลามันมีอยู่ สองนาทีแล้วค่ะ
โอ้ย หานาที
อ้าว อ้าวโยโยลูกค้าโยโย <laughs> เจอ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  อุ้ยคนถ่ายโยนแล้วนะคะคนถ่าย
ถ่ายได้เป็นบาท
เอาละค่ะแม่คนถ่ายก็เมามัน <laughs> คนขัดก็เมานะคะ เอ้ยเห็นเห็นกล่องสั้นๆนี่อันผู้ผู้ถ่ายเต้นด้วยค่ะ
มันมือสั่นมันเนาะ
เต้นเสียค่ะเต้นเสีย
ว่างเรือทางหลังน่ะสิว่ายางถอยหลัง
เอาละถอยหลังเหยียบเพื่อโอ้ดูค่ะกองเชียร์กองเชียร์มานอน <laughs> กองเชียร์ กองเชียร์มามานั่งรอเลยนะคะรอลุ้นค่ะโอ้โหกำ
รอคิว
อืม
กำลังใจเยอะมากเลยค่ะอันนี้ก็นอนรอคิวขัดค่ะ <laughs> เมื่อไหร่จะถึงคิวฉัน ถือบัตรคิวก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าเยอะ โอ้ยโอ้ยสามนาทีแล้วค่ะใกล้ความจริงแล้วความจริงจะปรากฏความจริงคือความจริงคำนี้ครูปรีชาได้พูดไว้ <laughs> อ้าว พูดเอาคัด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 โอ้โหใครที่จะสวยกว่ากัน
คัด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 
รอดูนะคะมีสามพรีเซนเตอร์ค่ะพรีเซนเตอร์แรกประทับใจมากเลยบอกจะจะสั่งซื้อทั้งโกดังเลยค่ะ <laughs> จะมีขายไหมคะทั้งโกดังอ่ะ ชอบมาก โอ้ หอมไหมหอมไหม หอมปะ
เออหอม
หอม
หอมกาแฟ
คุณตีใจเยอะๆนะคะพรีเซนเตอร์เนี่ย <laughs> เย็นรับประกันนะคะว่าเย็นขัดแล้วมันขาวมากเลย โอ้โหแต่ว่าจะให้เย็นขัดหน้าหนาวนี่คงไม่ไหวอ่ะ <laughs> จะตายก่อน <laughs> มันหนาว
เปิดสปาได้นะ
เปิดสปาเลยนะ ดูนางขัดสิ
พ่อยังหาหน้าที่เลย
อ่ะเดี๋ยวสิอีกหนึ่งนาทีค่ะ
ขัดเป็นหน้าที่เดียวนี่
เนี่ยสี่แล้ว
หาที่
ห้านาทีนะคะเราขัดห้านาที ลูกค้าใจร้อนอยากสวยแล้วค่ะ
ขัดเป็นหน้าที่สันจะพ้องขัดน่ะ
ห้านาทีห้านาทีแล้วค่ะเง่งระฆังดังแล้ว ลงน้ำเลยค่ะลงน้ำ
คัดเองกับอันนั้นที่
ลงน้ำเลยค่ะลงน้ำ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 
คัดเองที่พ่อหน้าที่บ่
เอาลงน้ำ
ป้าออกจากห้องน้ำตัว
ไว้ ขัดด้านหนาวนี่ไม่ไหวค่ะ ขาวไหมฮะรู้สึกว่าขาวไหม
ขาว
โอ้ คนขัดละรับประกันเลยค่ะว่าขาวตายแล้วโอ้โหขาว
ไม่ออกกันนะ
ขาวจริง ขาว อันนี้แบบ เราถ่ายทำให้เห็นเลยนะคะเราไม่ได้เฟกนะคะ
เราทำเอง
ขัดจริงค่ะล้างจริง
โอ้ใส่ติงลิงเลย
ดูจริงนะคะ เอามาเลยค่ะ
ใส่ติงลิงเลยนี่
ไหนดูซิ
สีชมพูอมชมพูเนี่ยเนี่ยข้างนี้ข้าง
โอ้ย ข้างไหนขัด
ข้างนี้ว่าในคัดข้างนี้คัดนี่
เออข้างนี้ขัดนะคะโอ
อืม้
ต้องเอาผ้ามาเช็ดค่ะ เอาผ้ามาเช็ดนะคะ
นี่ไงป้า
เอาสั่นเลยเหรอ ลูกค้าตื่นเต้น กูจะเหยียบหมาไหมเนี่ยอยู่ไหน
รวดเร็วทันใจค่ะ
เออ
นั่นไง
ซูมค่ะซูม
อืม
เอออู้ขาวจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะขาวมากเลยค่ะโอ้โห
ใส่ติงลิง
ซื้อหนึ่งแถมกล่องนะคะ ขาวค่ะขาวเออ
ข้างนี้ไม่ได้ขัดข้างนี้ขัดเนี่ย
ขาวอีหลีว่ะเออขาว
อืมมันใสมันใส
เออขอโทษนะคะเรามีสองภาษาเวอร์ชันค่ะ <laughs> มันขาวอีหลีนะคะเด้อ นานเบิ่งค่ะค่ะค่ะมันขาวเอาซูมนะคะซูมซูมนะคะอันข้างนี้ขัดค่ะข้างนี้ขัดเออข้างนี้ก็ไม่ขัดนะคะมันดำอื้อลืออะไรอยู่ค่ะ
มันอืดอาลาดอยู่นะกอมัน
<laughs> โอ้เห็นเห็นเลยค่ะ ขี้
อืดอาลาดการนี้อมชมพูบ่
โอ้ ขี้คงขี้ไข่ไปหมดแล้วค่ะ
อืม อันนี้อมชมพู
เอออันนี้สวยสวยมาสิ
อ้าวบ้านนี้
คนที่สอง
คน
คนที่สอง
คนขิงลูก
คนที่สอง คนคิง stand up เลยค่ะ
อืม
กลัว โอ้สองข้างนี้ขัดนะคะขัดนะคะ เอามา อีกสองข้างค่ะ เออข้างนี้ขัดค่ะโอ้จะขนลุกหน่อยค่ะเขาเขาตื่นเต้นค่ะ เออข้างนี้เขาไม่ขัดนะคะมันเป็นหมนหมนอึกลึกอักลัก
หาว่าเขียน
สรุปแล้วใช้ดีมากค่ะเห็นถึงความแตกต่างเลยสวยสวย ขัดขัด อันนี้ของ คนถ่ายทำนะคะอันนี้ขัดมาแล้วค่ะ
ได้แล้วหน้ามึงล่ะ
ขาวค่ะขาวขาวรับประกันเลยว่าขาว
เรียกก็กันน่ะนะ
อ่ะข้างนี้ไม่ได้ขัดนะคะ
เรียกก็กันนะ
ข้างนี้ไม่ได้ขัดเห็นความแตกต่างนะคะ
ก็บ่ต่างกัน
ก็ไม่ต่าง สีผิว
ไอไอเอ็นก็บ่ต่างเออเพราะว่า
อืม
น่ายังต่าง
นะ
ไอ้หน้ามันจังได๋หน้าใช่มึงล่ะ
ตอนนี้กำลังพิสูจน์ค่ะพิสูจน์
ใหญ่คุณใหญ่มากัดคุณใหญ่
พิสูจน์พิสูจน์ เป็นยังไง ฮะกองกองเชียร์ว่าไง
ผมเสียมาคัดอีก
มันสว่างอีกไหม
ผู้หนึ่งขาวผู้หนึ่ง
เหรอ ฮะ กองสบู่อยู่ใส่แล้วกองสบู่อยู่ในขวด
ไปเอาเอง
ไปเอามาสิ ขาวค่ะ นั่นอาจจะขาวอีกแล้วเหรอ
อีกข้าง
มันก็อันนั้นก็เก่าอยู่ดอก
อ๋อ
ก็แม่นอยู่
มันก็เหมือนออกอยู่
ให้มันคือไอเอ็นไอเพี้ยนมันก็บ่
แมนเยอะโอ้ลูกค้าคนนี้ติดใจค่ะเจ้าอีกข้างหนึ่งนะคะ
ตัดเองเลยค่ะ
งามค่ะงาม
น้ำแบบนี้แหละ
แปดนาทีค่ะ
ห้านาที
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสาม มาค่ะผลิตภัณฑ์ สบู่กาแฟใช้ดีค่ะขาวผ่องนวล ระยิบระยับเลย ขัดแล้วผิวนุ่มค่ะชุ่มชื่นชุ่มชื่นเออถ้าไม่เชื่อต้องลองนะคะเย็นรับประกันค่ะเย็นใช้แล้วค่ะ อุดหนุนนะคะอย่าลืมนะคะขอบคุณค่ะ มาลูกค้าเราขัดต่อ เพราะว่าลูกค้าอยากงามสนใจไหมยาย ยายมาลองสิ ยายกำลังคิดอยู่
ออก ไม่ออกอยู่
เอาไงเอาไง
อืม
หนุ่มน้ำ
อ่า
เป็นนุ่มนะ
ครับ
นุ่มอยู่นุ่มอยู่
อืมลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
แปดเก้าสิบสามนะคะถ้าครบสิบสามเจ๊ไปล้างเลย อ้าวนั่ง
เป็นสองสอง
นั่งคัด
ก้นขัด
เว้ยลูกค้านี่รอจนเซ็งเลยค่ะ ลูกค้าอย่างเซ็งเลย <laughs> ไม่ถึงคิวสักที ลูกค้าเหนื่อยรอค่ะ
โอ้ยเนาะ
เออขอโทษนะคะเพราะว่าลูกค้าเราเยอะค่ะต้องรอหน่อยนะคะมาค้างคืนรอเลยค่ะ จับบัตรคิวหรือยังคะ จับบัตรคิวหรือยัง จับบัตรคิวนะคะเรามีบัตรคิวค่ะ
เอ๊ะก็เป็นบ้านละเอียดอะไร
<laughs> จับบัตรคิวหรือยัง
อะไรมาเนี่ย
นะ โอ้ย นอนรอก่อนนะคะลูกค้าเราเยอะค่ะ ใกล้แล้วค่ะลูกค้า อ่าโซโซ
คัดเองก็ได้
อืมลูกค้าขัดเองค่ะ
คัดหาเนี่ยเนาะ
เพราะว่า เออ
มันจะเป็นยังไงว่าคัดหานี่
คนคนขัดให้เขาไม่สะใจค่ะเขาจัดเองเลย รอดูว่า
เอาคอยเอาแห้งก็ได้
สงสัยจะขาว
แต่แห้งก็แห้ง
ขาวดังแสงอาทิตย์แน่ๆเลย <laughs> ขัดอย่างมัน หอมไหมหอมไหม
คือได้เย็นมาแต่ที่บ่ได้ไป
หอม
บ่ได้ไปสับ
อืมหอม
ต้มมาจัก
หอมหอมหอม ว่าอะไรฉัน <laughs> โอ้ยเหี้ยแข็งอันนี้ก็เจ็บค่ะ
บ่ได้ไปใช้อยู่แต่ในสัตว์นะโควิดเป็นผิด
<laughs> ต้องขอบคุณโควิดนะ ถ้าเย็นปากเลยนะเย็นดำเกี้ยมเลย เอาเลยค่ะคัดเลยค่ะพี่คัดคัดคัด มีดนตรี
ขันยังบอกหัวเราะแล้ว
<coughs> ฮะ
ขันยังเลยบอกหัว
โอ้บอบอแม่มาลองมาลอง
ขันจังสันตัวละแม่
มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อย
บอกฮอนดอก
บอกเขาขัดกับปลาเขาก็
คุณยายก็สนใจนะคะบอกคุณยาย
คัดบดโตกับสิใช้บดโตได้เนาะ
หอมดีค่ะคุณยายบอกหอม
พอดีก่อนหนึ่งคัดตัวหนึ่ง
ใช่ ไม่ต้องขัดทุกวันนะคะขัดวันเว้นวันก็ได้ค่ะ
เออแม่น
ผิวเราจะได้ผลัดเปลี่ยนนะคะอย่าไป ขัดกระหน่ำนะคะมันไม่ใช่กระหน่ำ summer sale นะ <laughs> เอาละครับ สิบเอ็ดแล้วจ้าลูกค้าใกล้แล้ว ใกล้จะได้สวยแล้ว
สิบเอ็ดแล้วบ่ได้แล้วบ่
อุ้ย ยัง ขัดต่อไป
สิบสามบ่
สู้ๆใช่สิบเอ็ดแล้ว ขัดต่อไป
มันเนืดมันเนืด
พลังโซลาร์เซลล์นี่แพ้ไปเลยนะ ผิวลูกค้าจะสวย <laughs> คนนี้รับประกันสวยไปแล้ว <laughs> นี่ อันนี้รับประกันอะสวยไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย <laughs> ชาเก่าอยู่
<laughs> กองเชียร์ค่ะกองเชียร์เชียร์จนหลับไปแล้ว อ่าสิบสองค่ะอีกหนึ่งนาทีสู้สู้
ว่าเมนโทษ
สู้สู้ ไม่เอามาขัดอีกล่ะ พอไหมนั่นน่ะ
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ มีความรู้สึกเป็นไงนุ่มเนียนไหม
ลื่น
ลื่นใช่ไหม
เนียนลื่น
ใช่นุ่ม
เดี๋ยวมันมืดนิ่ม
มันนิ่มไง เออว่ะ
แต่ว่ายายต้องอ่างอยู่ที่ละ
มามี่มามี่ไปไหนมามี่ เน่เน่ลูกค้าเราสนใจแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ลูกค้าบัวขาว
แม่นบ่ล่ะ
อะ
ขาบ่นี่คัดขาบ่นี่
บัวขาวบอกเฮ้ยเป็นไงถ้ามันดีอ่ะบอกด้วยนะ จะขัด ถ้าขาวไปทั้งตัวขนาดนี้ยังจะขัดอีกเหรอ นะ
โอ้ยนั่นมือเบิดอะไรตายอย่างนอกนี่เลย
จะขัดแล้วเหรอ โอ้ย
นี่ตายอากลากเลยมึง
เอาไหม ขัดแล้วสวยนะ ลิลลี่ ลิลลี่ตื่นแล้ว แล้วถึงคิวแล้ว ใกล้แล้วค่ะสิบสาม อ้าวลิลลี่มาจะถึงคิวละ เร็ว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 อยากสวย เห็นไหมอันนี้ก็อยากสวยมีแต่คนอยากสวย สวยไหมสวยไหมสวยโอ้นะโอ้ยคนกับขาวหมากับขาวเอาเข้าไป
ตายน้ำตายได้เนาะอาบน้ำ
เอาแล้วค่ะ เอาล้างเลยค่ะล้างเลยล้างเลย
บ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว
ล้างเลยนะคะลูก
แล้วบ่ได้เฮ็ดหยังหรอกค่ะตั้งแต่อยู่หั่น
เขาก็สิเอิ้นอยู่หั่นแหละ
ล้างเลยนะคะลูกค้า
พวกบ่มีเบียก
รู้สึกเป็นไง ซุ่มซื่นนะ อืม
ผู้เดียวขาดอยู่กลางหมู่
อย่างมันเลย ไม้เลย
ไม่
ป้วน มีความรู้สึก ไม่ต้องหาผ้านะคะนี่เรามีผ้าส่วนตัวค่ะ <laughs> มีผ้าส่วนตัวค่ะโอ
อืม้
ดูดีขึ้นดูดีขึ้นค่ะใสขึ้น
อืม อมมันอมชมพูมาเลยเพราะว่าเลือดมันแล่นหมดแล้วมัน
ใช่เพราะว่าเราขัดไงเราไปกระตุ้นผิว
มันอันนี้อืม อืมกระตุ้น
อื ม เออสวยสวย
ใสปิ้ง
อ่าดูดีขึ้น ใสขึ้นนิ่มไหม
นิ่มลื่น
นิ่ม
หอม
หอม
หอมกาแฟ
ลูกลูกค้าประทับใจมากเลยค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะลูกค้าค่ะ <laughs> อย่าลืมนะคะ ยี่ห้อนี้เลยค่ะ กับหัวกับไหม อย่าลืมอุดหนุนนะคะกาแฟยี่ห้อนี้ค่ะสุดยอดเลยค่ะผิวนุ่มผิวเนียนหอมสบู่กาแฟค่ะ อุดหนุนได้นะคะอุดหนุนเยอะๆซื้อหนึ่งแถมกล่องค่ะขอบคุณค่ะ